ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะมาพบกันอีกครั้งในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้จะเป็นการพยากรณ์เรื่องดาวเสาร์ยกย้ายราศีว่าจะส่งผลกระทบอย่างไร ทีมงานตาณฑวะก็ได้พยากรณ์สำหรับทั้ง 12 ลัคนาราศีนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเป็นคลิปที่ 12 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูค่ะ
เรามาเริ่มพูดคุยกันด้วยความรู้เรื่องดาวเสาร์กันก่อนดีกว่า เรื่องราวของดาวเสาร์นั้นจะทำให้เราคุ้นเคยรู้จักมักจีกับดาวเสาร์กันมากขึ้น ดาวเสาร์นั้นเป็นดาวในระบบสุริยะจักรวาล ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจัดว่าดาวเสาร์นั้นเป็นดาวเคราะห์แก๊ส เพราะว่ามีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ โดยเฉลี่ยประมาณ 0.7 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ดาวเสาร์นั้นมีจุดเด่นก็คือมีวงแหวนล้อมรอบขนาดใหญ่เห็นได้ชัดกว่าดาวดวงอื่น ดาวเสาร์มีชื่อภาษาอังกฤษคือ Saturn เป็นตัวแทนของเทพ Saturn สำหรับชาวโรมัน และเป็นที่มาของวันเสาร์เป็น Saturday ส่วนในตำนานกรีกนั้นเทพประจำดาวเสาร์เนี่ยคือเทพโครนอส เป็นหนึ่งใน 12 เหล่าไททัน ร่างกายใหญ่โต มีพละกำลังมหาศาล บางคนก็เรียกว่ายักษ์ไททัน เทพโครนอสเป็นเทพเจ้าแห่งกสิกรรม การเพาะปลูก มักจะถือเคียวหรือมีดโค้งสำหรับตัดหญ้า ได้รับการสักการะในฐานะเทพแห่งฤดูเก็บเกี่ยวนั่นเอง นั่นเป็นเรื่องทางตะวันตก ในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยดาวเสาร์เป็นเทพนพเคราะห์ที่มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าพระสนิ ในคติไทยนั้น พระเสาร์ถูกสร้างขึ้นมาจากพระศิวะ ทรงนำพยัคฆ์10 ตัว เสือ10 ตัว บดป่นเป็นผง ห่อผ้าสีดำ ประพรมด้วยน้ำอมฤต แล้วเสกได้เป็นพระเสาร์ มีพระวรกายสีดำคล้ำ ทรงเครื่องประดับด้วยแก้วไพลิน และแก้วนิลรัตน์ ทรงพยัคฆ์เป็นพาหนะ ประจำอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศหรดี คราวนี้มาดูในส่วนคติฮินดู พระเสาร์หรือพระสนิเนี่ยเป็นบุตรของพระอาทิตย์กับพระนางฉายา พระสนิได้วิวากับนางทามินี บุตรีของราชาคนทัน แต่พระสนิมิได้ให้ความสนใจในตัวนางเท่าไหร่ ในวันหนึ่งพระสนิกำลังสวดบูชาพระวิษณุ นางทามินีผู้เป็นชายาจะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมลืมตาสักที นางจึงสาปให้พระสนิมีดวงตาที่เป็นภัย หากมองสิ่งใดนอกจากนางแล้ว สิ่งนั้นจะต้องวินาศ ทำให้พระสนิไม่ยอมสบตาผู้ใด นี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ดาวเสาร์กลายเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์ร้อนเสียหาย ในภพใด ที่ใดที่ดาวเสาร์จรไปถึง ต่อมาในชาติที่พระสนิได้บำเพ็ญตบะต่อพระศิวะจนพระศิวะพอพระทัยจึงได้ทำการแต่งตั้งให้พระสนิเป็นเทพประจำดาวเสาร์เทพแห่งความยุติธรรมในโลกเป็นผู้มอบผลกรรมให้แก่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่พระเสาร์เนี่ยเป็นเทพนพเคราะห์ประเภทบาปพระเคราะห์ให้ผลในทางรุนแรงหมายถึงว่าผู้ใดมีพระเสาร์สถิตร่วมกับลัคนามักจะมีกริยาดุดันแข็งแรงพร้อมกับทิฏฐิมานะความกล้าได้กล้าเสียรักสันโดษใจนักเลงโกรธง่ายบุคลิกเคร่งขรึมอดทนและมักจะมีโรคภัยเกี่ยวกับความดันโลหิตในทางโหราศาสตร์พื้นฐานเนี่ยกล่าวกันไว้ว่าเรื่องโทษทุกข์ให้ดูดาวเสาร์และในจักรราศีก็ใช้สัญลักษณ์เลข7แทนดาวเสาร์การโคจรของดาวเสาร์นั้นช้าที่สุดในบรรดาดาวนพเคราะห์ทั้ง9ดวงซึ่งดาวเสาร์นั้นใช้เวลา2ปีครึ่งต่อ1ราศีดาวเสาร์นั้นเป็นมิตรกับดาวราหูเป็นศัตรูกับดาวจันทร์อังคารพฤหัสและศุกร์นั่นคือคนที่มีดาวเสาร์ถึงลัคนาจึงเป็นคนที่เพื่อนน้อยศัตรูเยอะบุคลิกแข็งแกร่งไม่ค่อยไว้วางใจใครง่ายๆเนื่องจากดาวเสาร์จะยกย้ายราศีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในเดือนมีนาคม 2566 นี้ในทางโหราศาสตร์จึงนับว่าเป็นเรื่องสำคัญเกิดขึ้นประมาณ 2-3 ปีครั้งทีมงานตาณฑวะจึงได้พยากรณ์ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมาลองดูรายละเอียดกันนะครับ ดาวเสาร์จะยกย้ายราศีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 1 มีนาคม 2566 เวลา 7:39 น.ถ้าเราลองนึกย้อนกลับไป 2 ปีครึ่งดาวเสาร์ในราศีมังกรนั้นเป็นภพกรรมะของลัคนาดวงเมืองทำให้คนไทยส่วนใหญ่ต้องทำงานอย่างทุกข์ยากเหน็ดเหนื่อยมีความเครียดในเรื่องงานต้องใช้ความอดทนเพื่อให้การงานผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้เมื่อดาวเสาร์ยกย้ายราศีก็จะเข้ามาที่ภพลาภะของลัคนาดวงเมืองโยกถึงดาวอาทิตย์ในดวงเดิมทำให้ได้คู่ธาตุไฟ 17 เกิดเป็นความสำเร็จอันสูงส่งของชาติบ้านเมืองเกี่ยวกับวิทยาการขั้นสูงด้วยประกอบกับดาวราหูจรในราศีเมษช่วงวันที่ 1 มีนาคมถึง 17 ตุลาคมช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องฟืนไฟระบบไฟฟ้าที่เก่าหรือชำรุดอาจจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ได้ง่ายๆ
สำหรับคนราศีธนู 2 ปีครึ่งที่ผ่านมา ดาวเสาร์จรเข้าภพกระดุมพระ ก็คือนับตั้งแต่ 5 ธันวา 2563 เป็นต้นมา คนราศีธนูต้องประสบกับความเหน็ดเหนื่อย มีความทุกข์เรื่องเงินเงินทองทอง กว่าจะหาเงินหาทองได้ก็ต้องเจอแต่เรื่องยากๆ ต้องคอยระแวดระวัง เรื่องเงินทองไว้ใจใครไม่ค่อยได้ ต้องใช้ความอดทนและรอบคอบเป็นที่พึ่ง พอดาวเสาร์ยกย้ายราศี ความเหนื่อยความทุกข์ในเรื่องเดิมก็จะหมดไป แล้วก็จะได้เริ่มบทใหม่ตามภพใหม่ที่ดาวเสาร์จรยกเข้าไปในวันที่ 1 มีนาคม 2566 นั่นเอง
เมื่อเราพลิกปฏิทินดูแบบเร็วๆ ไปอีกสัก 2-3 ปี เปิดปฏิทินดาวโฟกัสที่ดาวเสาร์เพื่อที่จะได้รู้ว่าการยกย้ายราศีในครั้งนี้ ดาวเสาร์จะอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่ ก็พบว่าดาวเสาร์ยกในรอบนี้จะยกไปสถิตราศีกุมตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 66 จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 69 นับเป็นระยะเวลา 2 ปี 11 เดือน 13 วัน สังเกตได้ว่ามันนานกว่าระยะเวลาปกติที่เป็น 2 ปีครึ่ง ก็น่าจะมาจากสาเหตุการเดินมนข้ามราศีของดาวเสาร์เรามาคุยเรื่องนี้กัน ทีนี้เรามาเช็คปฏิทินแบบละเอียดขึ้นอีกสักหน่อย เราจะเห็นได้ว่าดาวเสาร์มีการเดินมนข้ามไปราศีมีนเป็นเวลาประมาณ 3 เดือน คือช่วงวันที่ 19 พฤษภาคม ถึง 23 สิงหาคมปี 68 แล้วค่อยวกกลับมาที่ราศีกุม เมื่อนำเวลามนข้ามราศีไปหักลบออก ทำให้เวลาของดาวเสาร์ที่สถิตราศีกุมมีระยะเวลา 2 ปี 8 เดือน 9 วัน ก็ประมาณ 2 ปีครึ่งตามมาตรฐาน ภาพรวมจึงเป็นแบบนี้ ส่วนรายละเอียดคำพยากรณ์ช่วงที่เดินมน เดี๋ยวเราคุยกันในช่วงถัดไปนะครับ เมื่อพิจารณาตำแหน่งและทำเนียบของดาว จะเห็นได้ว่าราศีกุมเป็นเรือนเกษตรของดาวเสาร์และดาวราหู เมื่อดาวเสาร์จรมาเข้าราศีกุมจะได้ตำแหน่งเกษตรบดี แสดงถึงความมั่นคง
สำหรับคนที่มีลัคนาราศีธนู ดาวเสาร์จรเข้าภพสหัชชะ ทำนายว่าจะมีความทุกข์ความเครียดในเรื่องเพื่อน หรือทายว่าต้องคอยระแวดระวังเพื่อน ระวังจะโดนเพื่อนหักหลัง หรือทำนายอีกอย่างว่าเพื่อนๆในช่วงนี้เราไว้วางใจใครก็ไม่ค่อยได้ หรือเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากกว่าแต่ก่อน แต่คนราศีธนูก็อย่าเพิ่งใจเสีย เพราะในรอบนี้ที่ดาวเสาร์จรเข้าภพสหัชชะ ดาวเสาร์เดินวิปริตเป็นส่วนใหญ่ ความทุกข์ร้ายกลับกลายเป็นดี แถมยังมีดาวคู่มิตรโยกใส่ ทำให้เกิดเรื่องยิ่งใหญ่ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอีกด้วย ถึงแม้ว่าเราจะเครียดเรื่องเพื่อน แต่ก็คุ้มค่าดีทีเดียว
เมื่อได้ดูตำแหน่งและทำเนียบของดาวกันแล้ว เราก็จะพิจารณาการโคจรของดาวเสาร์ทีมงานได้สรุปมาเป็นปฏิทินการโคจรของดาวเสาร์ในราศีกุมก็คือช่วงปี 66 ถึงปี 69 เพื่อให้เรานั้นดูการโคจรได้ง่ายๆตามปฏิทินตารางดังนี้นะครับจุดสตาร์ทคือจุดที่ดาวเสาร์ยกเข้ามาสู่ราศีกุมแถบสีที่แสดงในปฏิทินแทนการเดินวิปริตของดาวเสาร์สีเขียวคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรเสริฐสีชมพู คือตอนที่ดาวเสาร์โคจรพัก สีเหลืองคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรมน ส่วนช่วงที่ไม่มีแถบสีคือช่วงที่ดาวเสาร์โคจรปกติ และจุด the end เนี่ยคือจุดที่ดาวเสาร์ยกออกจากราศีกุมนะครับ มองดูภาพรวมของการโคจรในเบื้องต้น เราก็พอจะเห็นได้ว่าการโคจรของดาวเสาร์ในราศีกุมรวม 2 ปี 11 เดือนเนี่ยมีการโคจรปกติอยู่ 1 ปี และโคจรวิปริตอยู่ 1 ปี 11 เดือน มีช่วงเวลาที่โคจรวิปริตมากกว่าโคจรปกติเกือบ 2 เท่า อันนี้เป็นพื้นฐานก่อน แล้วเรามาไล่ดูรายละเอียดกัน มาดูที่แถบสีเขียวกันก่อน เป็นช่วงเวลาที่ดาวโคจรเสริฐเดินเร็วกว่าปกติ ช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรเสริฐในราศีกุมก็คือช่วง 1 มกราถึง 31 มีนา 66 3 เดือน ช่วงที่ 2 คือ 8 มกราถึง 13 เมษา 67 อีก 3 เดือน 5 วัน ช่วงที่ 3 คือ 18 มกราถึง 27 เมษา 68 อีก 3 เดือน 9 วัน และช่วงสุดท้าย 29 มกราถึง 12 พฤษภา 69 อีก 3 เดือน 15 วัน จากการโคจรเสริฐของดาวเสาร์ในราศีกุม จะเห็นได้ว่าในช่วงเดือนมกรากุมภามีนา เมษา 1-4 ช่วงต้นๆของทุกปี ตั้งแต่ปี 66 ถึงปี 69 เป็นช่วงที่ดาวเสาร์โคจรเสริฐนะครับ
สำหรับชาวราศีธนู ความทุกข์ ความเครียด ความเหนื่อยยากเรื่องเพื่อน ความกลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องสภาพแวดล้อม ในช่วงต้นปี 2566 ถึง 2569 เราเป็นทุกข์อยู่ไม่นาน เกิดความเครียดขึ้นแป๊บเดียวก็หาย
ต่อมาเรามาดูสีเหลือง คือช่วงที่ดาวเสาร์มนเดินถอยหลังในราศีกุม ตามแถบสีเหลืองนั้นก็ประกอบไปด้วย วันที่ 19 มิถุนาถึง 23 ตุลาปี 66 ระยะเวลา 4 เดือน ช่วงที่ 2 คือ 1 กรกฎาคมถึง 3 พฤศจิกาปี 67 อีก 4 เดือน 3 วัน และสุดท้ายวันที่ 13 กรกฎาคมถึง 15 พฤศจิกาปี 68 อีก 4 เดือน 2 วัน จากการโคจรมนของดาวเสาร์ในราศีกุม มันจะปรากฏขึ้นในช่วงเดือนมิถุนาถึงพฤศจิกา เป็นช่วงกลางถึงปลายๆของทุกปี ตั้งแต่ปี 66 ถึงปี 68
สำหรับชาวราศีธนู ดาวเสาร์มนก็ทายกลับเลยว่า เราไม่ทุกข์ ไม่เครียด ไม่ต้องเหนื่อยเรื่องเพื่อน ไม่ต้องกลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องสภาพแวดล้อมรอบตัว ในช่วงกลางปีถึงปลายปี ปีพ.ศ. 2566 ถึง 2568
ต่อมาเรามาดูแถบสีชมพูที่เป็นช่วงดาวเสาร์พักเป็นช่วงที่เดินช้าหรือหยุดเดินอยู่กับที่ช่วงพักของดาวเสาร์ในราศีกุมก็มีอยู่ 6 ช่วง 1 คือช่วงวันที่ 3 ถึง 18 มิถุนายนปี 66 15 วัน ช่วงที่ 2 คือ 24 ตุลาถึง 7 พฤศจิกา 66 อีก 14 วัน ช่วงที่ 3 คือ 14 ถึง 30 มิถุนา 67 อีก 16 วัน ช่วงที่ 4 คือวันที่ 4 ถึง 18 พฤศจิกายน 67 อีก 14 วัน ช่วงที่ 5 คือวันที่ 28 มิถุนาถึง 12 กรกฎาคม 68 อีก 14 วัน และช่วงสุดท้ายคือวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 68 อีก 14 วัน จากการพิจารณาแพทเทิร์นการเดินพักของดาวเสาร์ในราศีกุมก็จะเกิดขึ้นปีละ 2 ครั้ง เป็นช่วงสั้นๆ ช่วงละประมาณ 15 วัน ตอนกลางปีและปลายปี ก่อนและหลังช่วงที่เดินมนนั่นเอง
สำหรับชาวราศีธนูทำนายว่าเราจะมีความทุกข์ความเครียด พบกับความเหนื่อยยากในเรื่องเพื่อนอย่างแรงๆ เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ปีละ2ครั้ง ตอนกลางปีครั้งหนึ่ง ปลายปีอีกครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งก็ไม่นานค่ะ ครั้งละ15วันแล้วก็จะดีขึ้น
สำหรับช่วงเวลาที่ไม่มีแถบสีจะเป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เดินปกติ
คนราศีธนูก็จะมีความทุกข์ในเรื่องเพื่อนๆ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากมากกว่าที่ผ่านมา
รวมระยะเวลาที่เหลือประมาณ 12 เดือน ดูปฏิทินกันแล้วเราก็นำความทุกข์จากดาวเสาร์เนี่ยมาพลอตเป็นกราฟมาดูอานุภาพความโทษทุกข์ของดาวเสาร์ว่าเป็นอย่างไรกันก็มีช่วง happy ช่วงกราฟสีเขียวเป็นช่วงที่เราจะไม่เจอความทุกข์เพราะว่าดาวเสาร์มนรองลงมาเป็นช่วงสบายๆช่วงกราฟสีฟ้าเป็นช่วงที่ความทุกข์เกิดขึ้นแป๊บๆก็หายเพราะดาวเสาร์เสิร์ชอยู่ต่อมาคือช่วงเครียดช่วงกราฟสีส้มดาวเสาร์เดินปกติความทุกข์มาในระดับหนึ่งและช่วง peak คือช่วงที่กราฟสีแดงเป็นช่วงที่ดาวเสาร์พักเป็น spike แคบๆนะครับก็แบ่งชัดเจนต้นปีกลางปีถึงปลายปีช่วงเดือนมิถุนาเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาช่วงนี้เป็นจุดเปลี่ยนในการโคจรของดาวเสาร์นะครับเราดูกราฟแล้วก็จะได้อุ่นใจว่าความเครียดหนักๆนั้นอยู่กับเราไม่นานก็คลายตัวลงเพื่อให้เรานั้นมีกำลังใจสู้กันต่อไปและนำไปใช้เป็นโรดแมพเตรียมความพร้อมรับมือกับความเครียดให้ได้หมายเหตุกันไว้นิดนึงว่าเส้นกราฟความทุกข์นี้เนี่ยพิจารณาจากดาวเสาร์เพียงดวงเดียวเมื่อมีดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลก็เปลี่ยนให้ผลร้ายผลความเหนื่อยกลายเป็นดีได้เป็นความยิ่งใหญ่เป็นความสูงส่งเป็นผลประโยชน์ดีๆแต่ถึงแม้ว่าแต่ละคนที่อาจจะมีสิ่งดีๆเหล่านี้แถมมามันก็ยังไม่ละทิ้งความเป็นดาวเสาร์ว่าสิ่งดีๆที่จะได้ทั้งหลายมันต้องมาจากความอดทนความกล้าได้กล้าเสียความรอบคอบระแวดระวังเป็นพื้นฐาน ลำดับต่อไปเราจะดูดาวจรที่กระทบกับดาวเสาร์สิ่งแรกที่เราเห็นคือดาวคู่มิตรของดาวเสาร์นั่นคือดาวราหูจรอยู่ที่ราศีเมษโยกถึงดาวเสาร์ที่ราศีกุมเป็นคู่มิตร 7-8 คู่นี้โยกถึงกัน1เดือน19วันคือช่วงวันที่1มีนาคมถึง19เมษายน66แต่ช่วง19เมษายนมันจะไม่เด่นชัดเพราะว่าดาวพฤหัสจะยกเข้ามาเติมกลายเป็นเรื่องอื่นไปในช่วงนี้เมื่อดาวคู่มิตรเจอกันย่อมชื่นชมเสาราหูคือคู่แห่งความยิ่งใหญ่อลังการไม่สนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆได้มีอำนาจวาสนาสูงส่งเป็นความยิ่งใหญ่ที่ต้องสร้างต้องทำขึ้นมาด้วยตัวเองแต่ต้องใจกล้าถึงจึงจะได้อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องยิ่งใหญ่ที่ว่านี้เจ้าชะตาจะประสบทั้งด้านดีและด้านร้ายต้องเตรียมตั้งรับกันไว้ให้ดี
ช่วงวันที่ 1 มีนาคมถึง 19 เมษายน 2566 รวมระยะเวลา 1 เดือน 19 วัน สำหรับราศีธนู เสาราหูจรเข้าภพสหัชชปุตตะ ก็ทำนายว่าเพื่อนๆพี่น้องกับลูกหลานบริวารเนี่ยร่วมมือกันทำในสิ่งยิ่งใหญ่อลังการ หรือทำนายว่าเพื่อนๆของเราจะทำในเรื่องที่ส่งผลอันยิ่งใหญ่ที่จะตามมาในภายหลัง
ลำดับต่อมาเราเห็นดาวพฤหัสยกเข้าราศีเมษเติมเข้ามาในคู่มิตร 78 ที่โยกกันอยู่เดิมเกิดกลุ่มดาว 857 ได้เกณฑ์พิเศษเรียกว่าศักดินาฝ่ายมืดบางตำราก็เรียกว่านรเกณฑ์ฝ่ายมืดขึ้นชื่อว่าศักดินาก็หมายถึงคนที่มีอำนาจวาสนาสูงส่งเป็นผู้กำกับสั่งการให้คนอื่นยอมทำตามแต่อยู่ในฝ่ายมืดนั่นคือมันไม่ได้เป็นลำดับขั้นชั้นยศไม่ได้มาจากตำแหน่งหน้าที่แต่เป็นผู้ที่มีทรัพย์มากและมีอิทธิพลเจ้าพ่อมาเฟียหัวคะแนนผู้กว้างขวางในพื้นที่หรือท้องถิ่นกลุ่มดาว 857 นั้นส่งผลเป็นความโชติช่วงชัชวาลดีในเรื่องการเงินการทองและอิทธิพลที่เหนือกว่าผู้อื่นประกอบกับความใจกล้าใจถึงถึงจะได้นรเกณฑ์ฝ่ายมืดนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนถึง 16 ตุลาคม 2566 ระยะเวลาเกือบ 6 เดือน
ช่วงวันที่ 19 เมษายนถึง 16 ตุลา 2566 รวมระยะเวลาเกือบ 6 เดือน สำหรับคนราศีธนู นรเกณฑ์ฝ่ายมืดจรเข้าภพสหัชชปุตระ ก็ทำนายได้ว่าเพื่อนๆพี่น้องกับลูกหลานบริวารเนี่ยร่วมมือกันทำให้เกิดอิทธิพล มีความโชติช่วงชัชวาลในเรื่องเงินเงินทองทอง หรือทำนายว่าเพื่อนๆพี่น้องและลูกหลานบริวารจะได้รับความสำเร็จเป็นที่ยอมรับในระดับท้องถิ่น
ตั้งแต่ดาวเสาร์ยกเข้าสู่ราศีกุมวันที่ 8 มีนาจนถึง 16 ตุลาปี 66 จะเห็นได้ว่าดาวเสาร์ส่งผลดีเป็นความยิ่งใหญ่จากคู่ 78 และโชติช่วงชัชวาลมีอิทธิพลเหนือผู้อื่นจากก๊ก 578 พอมาถึงวันที่ 17 ตุลา 66 ดาวราหูยกไปราศีมีน เหลือเพียงดาวพฤหัสจรอยู่ที่ราศีเมษจึงเกิดเป็นคู่ศัตรูเสาร์พฤหัสโยกถึงกันแสดงผลเป็นความยากลำบากทั้งกายใจตั้งแต่วันที่ 17 ตุลา 66 ถึง 29 เมษายน 67 รวมประมาณ 6 เดือนเศษได้ในช่วงที่ 57 โยกถึงกันเจ้าชะตาจะต้องใช้ทั้งความรู้และความอดทนในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตแต่จะเป็นปัญหาที่มีเหตุผลมีทางออกแก้ไขได้เว้นแต่ช่วงที่ดาวเดินวิปริตเดินมนหรือเดินเสริฐช่วงนั้นความแสนสาหัสก็จะกลับกลายคลายตัวอย่างรวดเร็วช่วงเวลาที่เราจะต้องระวังเป็นพิเศษมีอยู่นิดหน่อยคือช่วงที่ดาวเสาร์พักเป็นความยากลำบากอย่างแรงในช่วงวันที่ 24 ตุลาถึง 7 พฤศจิกา 66 ระยะเวลา 15 วัน
ช่วงวันที่ 24 ตุลาถึง 7 พฤศจิกา 2566 ระยะเวลาสั้นๆ 15 วัน สำหรับคนราศีธนู เสาร์พฤหัส 57 นี่คู่สาหัส จรเข้าภพสหัชชะปุตระ ก็ทำนายว่าเพื่อนๆพี่น้องและลูกหลานบริวาร ประสบกับปัญหามีความยากลำบากเกิดขึ้น หรือทำนายว่าคนรอบตัวกับลูกน้องเนี่ยเขามีเรื่องที่ต้องใช้ทั้งความรู้และความอดทน หรือทายว่ามีเรื่องยากลำบากเกิดขึ้นกับสภาวะแวดล้อมและผลที่จะตามมา
ช่วงต่อมาที่น่าสนใจก็คือช่วงที่ดาวเสาร์มนข้ามราศีคือดาวเสาร์นั้นจะยกไปสู่ราศีมีนชั่วคราวแล้วก็จะวกกลับมาที่ราศีกุมช่วงเวลาที่ดาวเสาร์มนข้ามราศีคือ 19 พฤษภา 68 ถึง 23 สิงหา 68 เป็นระยะเวลา 3 เดือน 4 วันซึ่งเป็นช่วงที่ดาวเสาร์เดินมนต้องทายกลับว่าสบายดีไม่มีความทุกข์และดาวเสาร์ยังโยกไปถึงดาวมฤตยูที่ราศีพฤษภเกิดอาการ 07 ที่แปลว่าไม่ต้องขวนขวายไม่ต้องดิ้นรนเขาให้ทำอะไรก็ทำตามไปการอยู่เฉยๆก็จะดีขึ้นมาเองถ้าหากยิ่งดิ้นรนยิ่งเดือดร้อนนะครับ
ช่วงวันที่ 19 พฤษภาถึง 23 สิงหา ปี 2568 รวมระยะเวลา 3 เดือน 4 วัน ดาวเสาร์มนข้ามราศี สำหรับคนราศีธนู มฤตยูเสาร์เนี่ยจรเข้าอริพันธุ 07 ทำนายว่ามีปัญหาเกี่ยวกับบ้าน หรือคนทางบ้าน ให้เราอยู่เฉยๆแล้วจะดีเอง อย่าไปดิ้นรนอะไรมากมาย เขาบอกให้เราทำอะไรเราก็ทำตามไปแล้วจึงจะดี
หลังจากที่ดาวเสาร์มนข้ามไปสู่ราศีมีน และวกกลับมาที่ราศีกุมเพื่อที่จะเดินหน้ากันต่อ ช่วงนี้ดาวราหูก็จะยกเข้ามาร่วมราศีที่ราศีกุมกับดาวเสาร์ได้คู่มิตรเป็นคู่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหา 68 ถึง 13 กุมภา 69 ระยะเวลา 5 เดือน 20 วัน เกิดคู่ 78 ที่เป็นคู่ที่ดีมาก ยิ่งถ้าเจ้าชะตาถูกกับดาวก๊กโจรคือทำสิ่งที่กล้าได้กล้าเสียอยู่เสมอ จะยิ่งชื่นชอบดาวคู่นี้มากขึ้นไปอีก ความหมายของดาวคู่นี้เนี่ยเราได้พูดคุยกันไปแล้ว ตอนหน้า 11 แต่เนื่องจากเราพูดคุยกันมายาวนาน อาจจะลืมตอนต้นไปได้ จึงมาบอกเล่ากล่าวกันไว้อีกครั้งหนึ่ง เสาราหูเนี่ยคือคู่แห่งความยิ่งใหญ่อลังการ ไม่สนเรื่องเล็กๆน้อยๆ เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มีอำนาจวาสนาสูง เป็นความยิ่งใหญ่ที่ต้องทำขึ้นมาด้วยตัวเองต้องสร้างเอง แต่ต้องใจกล้าถึงจึงจะได้ อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องยิ่งใหญ่ที่ว่านี้มันประสบได้ทั้งด้านดีและด้านร้าย ต้องเตรียมตั้งรับกันไว้ให้ดี
ช่วงวันที่ 23 สิงหา 2568 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 รวมระยะเวลา 5 เดือน 20 วัน สำหรับคนที่มีลัคนาราศีธนู เสาราหูร่วมราศีเลยจรเข้าภพสหัชชะ ก็ทำนายได้ว่ามีความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆหรือพี่น้อง หรือจะมีเรื่องใหญ่เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมรอบตัวเรา หรือทำนายได้ว่าเพื่อนๆพี่น้องของเราคิดทำการใหญ่ ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่อลังการ ไม่สนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ
นั่นคือคำพยากรณ์สำหรับดาวเสาร์ในราศีกุม 2 ปีเศษนับจากที่ดาวเสาร์ยกก็พอสังเขปกันเพียงเท่านี้นะครับ ถึงแม้ดาวเสาร์จะเป็นดาวเคราะห์แห่งโทษแห่งทุกข์แต่ก็มีคุณประโยชน์กับเรา เพราะดาวเสาร์เข้ามาในภพใดจะสะท้อนให้เราเห็นความจริง เห็นสัจธรรมในเรื่องนั้น ช่วยให้เราไม่ติดอยู่ในภาพมายาและสิ่งหลอกลวง ดาวเสาร์มีข้อดีในแง่ของความอดทนและรอบคอบ ทีมงานตาณฑวะก็หวังว่าดาวเสาร์ยกย้ายราศีในครั้งนี้ คงไม่ทำให้แฟนรายการต้องทนทุกข์กันมากจนเกินไป ถ้าเกิดมีความทุกข์ขึ้นมาก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ และได้เรียนรู้และแข็งแกร่งมากขึ้นจากประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ